เมื่อคุณหมดความอดทนกับเกม
แง้มาด้วย เอ้ย โอเค โอ้โห โอ้โห มีไฟซะด้วย นั่นเมียเราใช่ไหมนะ ถ้าเข้าไปอ่ะ โดนปิดประตูแน่นอน โดนปิดประตูแน่นอนถ้ากูเข้าไป สัมผัสได้แน่นอน งั้น โอเค นั่นไง เจน ติมอย่าตามมาทำไมอ่ะกูตามหามึงตั้งนานมึงอีโอ้โหตายตายตายไปเลยตายไป ตายไปมึงไม่ต้องตามด้วยกลับบ้านตาย ตายไปเลยตาย ไม่ตายวะเฮ้ย ยังหลีรอดเว้ย ทำไมไม่ตายไปซะ ได้กลับบ้านสักที มึงก็สูงจังเนาะมึงลงมาตัวเท่ากันไม่ได้เตะปากกันด้วยมึงอะ ไล่ทีแล้วมึงอะไล่ทีแล้วมึงอะไล่ทีแล้วมึงอะ คอยสิบทความอดทนแล้วสูมึงมองอะไรตาก็บอดจะทุบแม่งตบปวดลั่นเลยไหมมึงเนี่ย แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแม่งล็อกอีก โอ้ยมองอะไรเฮ้ย ตาก็บอดมองก็ได้ข้างเดียว ลำบากกูอีก ต้องหาทางทำให้เปรตสงบ